สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ลงไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดอนเมืองเนี่ยมีแต่นกแอร์นะครับ แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ เงียบสงบครับ เป็นเหมือนสนามบินส่วนตัวของสายการบินนกแอร์นะครับ ก็มีแต่สีเหลือง นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ การเดินเหินทุกอย่างสบายหมดนะครับ เพราะว่ามีเที่ยวบินก็มีนกแอร์กับมีสายการบินอื่นมาแจมด้วยนิดหน่อยแค่เล็กๆ 2-3 สายนะครับ ซึ่งไม่ได้มากมายอะไรกันนะฮะ นี่ครับเป็นยุคดอนเมืองยุคก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยถ้าใครไปตอนนี้เนี่ยจะต่างจาก ภาพที่เห็นเนี่ย เรียกว่าโอ้โหคนละเรื่องกันเลยครับ เพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากแอร์เอเชียย้ายไปเนี่ยทุกอย่างก็แน่นขนาดไปหมดนะฮะบางคนก็บอกสาเหตุที่สุวรรณภูมิแน่นเนี่ย ก็เพราะว่าแอร์เอเชียนะครับ พอแอร์เอเชียย้ายมาที่ดอนเมืองเนี่ย สุวรรณภูมิเนี่ยก็ค่อยยังชั่วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าอะไรด้านหน้านะครับ สมัยก่อนที่ แอร์เอเชียจะมา นี่ก็ตัวอาคารด้านในนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วครับ จากอาคารผู้โดยสารแล้ว ผ่านการตรวจแล้วเข้ามาเตรียมรอจะขึ้นเครื่องแล้วครับ อันนี้ก็ด้านในครับ ทุกอย่างก็โล่งเงียบสงบนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าไปเนี่ยมีแต่ คนจีนเดินไปหมดเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่ามีไฟไปเมืองจีนเยอะนะครับนักท่องเที่ยวจีนกันมาเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของนี่ครับ นก Wi-Fi นะครับ เป็นนกแอร์เป็น Wi-Fi ที่ต้องเอา โค้ดที่อยู่ใน boarding pass นะครับ ใบที่ปริ้นเป็น boarding pass เนี่ยเอามาล็อกอินเข้าระบบนะครับ นก Wi-Fi